สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับก๊อฟนะครับ และก๊อฟอยู่กับรถ KIA Carnival เอส เอ็กซ์ แอล ตัวท็อปเลย อ่า ต้องบอกโจทย์ของบ้านนี้ก่อน บ้านนี้เนี่ย รถคันนี้ใช้เป็นในส่วนของผู้บริหารใช้งาน หรือว่าเอาไว้รับแขก หรือว่าเดินทางกันจำนวนน้อย ไม่ไม่ต้องใช้คนเยอะ ซึ่งปกติรถคันนี้เป็นรถครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่ง วันนี้แต่งออกมาเน้นผู้บริหารใช้งานหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวก็พามาชมครับ ปึ๊บ เปิดออกมาแบบนี้ อ่า อย่างที่เห็นกันอยู่นะครับ รถคันนี้เป็นรถ สิบเอ็ด ที่นั่ง วันนี้โจทย์บ้านนี้คือเน้นนั่งสบาย เป็นเบาะ วี พี เบาะ วี พี นะครับ อย่างตัวนี้ที่ติดอยู่บนรถเนี่ยจะเป็น Series เจ็ด ของทางร้าน แต่ด้วยรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษที่เพิ่มระบบทัชสกรีนขึ้นมา ทำให้การใช้งานเนี่ยใช้งานง่าย สามารถสั่งการในส่วนของปรับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น รองน่อง อ่า เดี๋ยวก็พอเปิดรองน่องก่อน อ่า ปรับรองน่อง หรือจะสไลด์เดินหน้าถอยหลัง สามารถสั่งการผ่านระบบทัชสกรีนได้ และยังมีพ่วงในส่วนของระบบแมนนวลที่จะใช้งานผ่านตัวข้างๆของเบาะใช้งานได้สองระบบ ต้องบอกว่า ค่อนข้างครบครัน และการใช้งานต่างๆก็ยังมีไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการวางโทรศัพท์ข้างๆแบบนี้ อ่า เน้นบริหาร เน้นใช้งานสะดวก แล้วก็ออปชันเพิ่มเติมอย่างพวกเบาะอุ่น เบาะเย็น เบาะนวด มีทั้งหมดเลย ถ้าสังเกตนิดนึง ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเบาะที่ติดอยู่ในตำแหน่งข้างหลัง สังเกตว่าจะมีที่วางแก้วน้ำอยู่ข้างๆเลย เบาะ วี พี มานั่งแถวสาม แถวสอง หรือบริเวณของเดิมเบาะแถวสองเนี่ย เน้นใช้งานอเนกประสงค์ มีพื้นที่ในการวางขา หรือว่าจะวางของ หรือจะมีน้องหมา มา โดยสารไปด้วย ทำได้บอกเลยว่าสะดวกมากๆ และที่สังเกตนิดนึงนะ รถกีเนี่ยเพดานเขาต่ำ แต่ว่าลองดูก๊อฟเข้ามานั่ง อย่างก๊อฟเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เข้ามานั่งเนี่ยดูนะครับ เฮดรูม ยังถือว่าเหลือมากๆ นั่งไม่รู้สึกว่าอึดอัด รู้สึกว่าโปร่งและโล่ง ค่อนข้างจะโอเคมากๆ แบบนี้เลย โจทย์บ้านนี้คือ เน้นผู้บริหาร ไม่ต้องเน้นคนนั่งเยอะ แนะนำให้อยากเข้ามาดูงานก่อนได้ว่าแต่งแล้วหน้าตาเป็นยังไง อ่ะ อีกนิดนึง โจทย์บ้านนี้คืออยากใช้งานคนน้อยๆ เก็บของได้เยอะ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังอีกทีนึงว่าพื้นที่ข้างหลังเก็บของเนี่ยเหลือขนาดไหน เนี่ยข้างหน้าเนี่ยเห็นกันอยู่แล้วว่าเหลือกันมากๆ วางของมีน้องหมาเป็น ครอบครัวเด็กเล็กๆมานั่งข้างหน้าก็ทำได้ บอกเลยครับ โอเค เดี๋ยวก็พามาดูท้ายรถนะครับว่า แต่งแบบนี้เนี่ยเน้นใช้งานอเนกประสงค์นะครับ คนนั่งน้อยแนวผู้บริหารใช้งานเป็นยังไง อ่ะพามาดูใกล้ๆครับ นี่ข้างหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่า พื้นที่เหลือเยอะมาก เพราะว่าโจทย์บ้านนี้คือนั่งกันจริงๆแค่สองท่าน ข้างหลังเบาะแถวสี่เผื่ออนาคตจะมีผู้โดยสารมานั่งเพิ่ม ก็ยังดึงขึ้นมาใช้งานได้ปกติ หรือถ้าไม่ได้ใช้พับเก็บลงไป อ่าพับเก็บลงไปได้ จะเป็นกระเป๋าเดินทาง จะเป็นจักรยาน จะเป็นสัมภาระชิ้นใหญ่ กระเป๋าใบใหญ่ๆ บอกเลยว่าเหลือๆอ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวก็ลองเข้าไปนั่งให้ดูก่อน อย่างนี้เลยนี่ บอกเลยว่าหู เหลือมากครับ ในเรื่องของการใช้งานแบบเนี้ยแต่งแบบเนี้ยนั่งกันสบายๆแค่สองท่านเนี่ย อเนกประสงค์สุดๆนะครับ ยังไงฝากติดตามผลงานนะครับ อยากเข้ามาดู งานจริงนะครับ แต่งรถเกียร์แบบไหนได้บ้าง เข้ามาปรึกษากันได้นะครับก๊อฟนะครับ SCD Autoseats ครับ สวัสดีครับ